ขวดใหญ่ขวดเล็กไม่มี
ร้านขายของ วัดกลางพระอารามหลวงขายของในที่ประชุม
นี่ดิพ่วง
รถบัสสตาร์ทติดอยู่
ตัดหญ้าครับ ลวดตัดหญ้า แบบนั้นจะเป็นสลิงครับ
ฮะ
เป็นสลิงเนี่ยใช่ครับจะทนกว่ากัน ตัวละ120
ของซื้อของขาย บ่ทันได้ซื้อ มงคล ผู้ใหญ่สุขเรามัก ว่ามีของดีเรามา พอประชุมอีกแต่ว่าจั่งซี้ ไม่ได้ที่ของดี ของ
ไปยืนอยู่
ฮะ มาแล้ว มงคลของดีมากมาย ของขายมากหลาย ฝนตกบ่
ไม่รู้ไอ้บ้าง
โอ้ บ่อันวิดีโอ แต่สดสดบ่ได้ดอกเดี๋ยว มันไปไกล
ไปไหนอยู่เป็นลุงเลยค่ะเนี่ยจ้ะ
ฝนตกบ่
ตกอยู่ค่ะเมื่อวาน
โอ้ตกคือกัน
จ้ะ
ตกได้3 มื้อ4 มื้อแล้ว
น้ำไหลบ่ค่ะหลวงพ่อ
โอ้น้ำกำลังไหล อันนี้น้ำกำลัง ท่วมท่อแล้ว
ท่วมท่อแล้ว
กำลังวันได้กินหมกปลาแล้ว
จ้ะว่าจะได้กินปลาหน้าน่ะแซ่บตัวจ้ะ
ซื้อตอนนี้ว่าท่านใดดอก ของคือกันเบิดบ่ เนี่ย โอ้ มีแว่นด้วย วัตถุมงคล หนังสือธรรมะ ของใช้ในวัด นมัสการครับผม จัดงานมื้อใด คือเฮ็ด
ที่ 5 นิมนต์เด้อครับ
ที่ 5
ครับ นิมนต์ไปเพล
งานหยัง
วันศีลห้าครับ
โอ้ วันศีลห้า โอ้ ไปอยู่
ครับ
วันที่ 5 คันบ่ตรงกับมื้อวันพระเนาะ
บ่ตรง บ่ตรง
คือบ่คือดอก ต้องให้พุ่น ประธานใหญ่พุ่น
ไม่ ผมทำทานนะ
เจ้าคุณน่ะ ไอ้เจ้าคุณคือนั่งอยู่
แต่หลวงพ่อนั่งน่ะ
เฮ้ย นั่นแหละ เพราะมันเป็นหมื่นมาแต่เนี่ย
โอ้ย
ราคาเป็นหมื่นเหรอ เทศน์มื้อบุญข้าวสาก
กินเลยที่บุญข้าวสากนี่
มื้อตรงกับมื้อวันที่ 17 พอดี
ว่างประทีปบ่นี่
ค่ะ
จักบาทเนาะ บุญบาปเนี่ย
บุญบาปเด้อ
บุญบาป
มีจักกัณฑ์
ฮะ 480 มันบ่พอแล้ว บ่ ถามว่าเซ็นได้บ่ เคยเซ็นเพิ่นอยู่เด้อล่ะ
ได้ค่ะ
เคยเซ็นเพิ่นอยู่เด้อล่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาสายของมาให้ก่อนมาให้
บ่เซ็นจั่งใด เซ็นในของใช้ไปเป็นหมื่นแล้ว เซ็นใบโพธิ์
บ่เป็นหยังค่ะ เซ็นอีกก็ได้ค่ะ
เซ็นหยัง
จ่ายเพิ่น 3,000 มาว่าหั่น
ฮะ
จ่ายเพิ่นแล้ว 3,000
อ๋อ
ยัง 7,000
สั่งของหยัง
ใบโพธิ์เฮ็ดไปแล้ว ใบโพธิ์ผมเนาะ
เอาไปใส่หลังที่เห็นแบบแบบ
บอกรถมีเงินอยู่เมื่อวัน
เนี่ย เจ๊ไปของ
เงินเอาไว้ใส่ทั้งอื่น ไม่พอเนี่ย คันกี่เส้นเส้นได้หลายกว่านั้นอีก
นั่นละ
ค่ะแต่เส้นต้องเส้นหลายกว่านี้จ้า
นั่นละ
เสียไปเทศยังไหวแท้
บ่เส้น
อื่นน้ำเลยเนาะ
เอาเส้นผ้าไตรน้ำมันน่ะ
ซ้ำนี่เพิ่นว่ามันหน่อยโพดค่ะ
นั่นน่ะต้องมันต้องเอาโต๊ะไอ้หลุยไปน้ำอีก
ค่ะ
เอา บ่เอาธงน้ำก่อนเลย บ่ต้องมายืมนะ เอาธงนั่นน่ะธงทิวน่ะ
ตามที่คุณเป็นคุณทองสาว่าแต่ว่าหลวงพ่อจังหวัดมันสิไปแต่เช้า
บอกว่ากรรมการเขาจะมาถึง
กรรมการให้คะแนนน่ะเพ่นแล้ว แต่อยากให้ไปเพ่น
บอกกรรมการ เพี้ยนแล้วเขาถึงจะไป
วัดตะไคร้พวงมันมีดอกมีผ้าไหมอยู่
บอกกำหนดการเขาเริ่ม
กำหนดการน่ะบ่แน่นอน แต่ว่าที่แน่นอนก็คือสิให้ไปก่อนเพี้ยนการที่คุยกับเจ้าคุณทองสานะ ถ้าไปเพี้ยนก่อนเขาจะมีเวลาคุยกัน แต่ถ้าเพี้ยนแล้วไปนี่เวลามันสิบีอย่างคักเลยเด้
เขาตรวจมือเดียว
มือเดียวมือละแห่ง
มือละจังหวัด
สามชัยภูมิสี่โคราชห้าบุรีรัมย์หก
ส่วนมากเพี้ยนแล้วเขาเดียวเลิกแล้ว เคลื่อนวัดอันนั้นน่ะหินคน
บางทีเขาก็อยากมายุ่งยากเรื่องเพี้ยนบางรูปนะ
นั่นล่ะ
เพี้ยน
เพิ่นตรวจก่อนเพี้ยนแล้วก็แล้ว
บ้านอยากให้ไปเพี้ยนกันเลยเลย ไปได้เหรอบ้านหลวงพ่อจังหวัด โอ้ยเทศกินแล้วอีกเลยวันนี้ โอ้ยเขาหนามยังไง
มาสร้างอย่างเนี้ย
สั่ง
ได้ยังเนี่ย
บ่มาสั่งหยังมาสั่งเราอยู่ลุยเตะ
นี่บินเก่านี่
ฮะ
แม่นบินเก่าดอกบินใหม่
ไม่สั่งโปรโมชั่นบ้างเลยอ่ะ
ฮะ
แล้ว มีอะไรเป็นของที่เรา
ให้เจ้าคุณมานั่งก่อนดอกเตอรนั่ง เพิ่นสั่งแล้วติเพิ่นสั่งเท่านั้นติ
ที่ผมไปนี่ที่ไหนผมจะไปเอาก่อนนี่
ฮะ
อันนี้ได้สองเดือนแล้ว
ที่เอาไปผ้าไปเนี้ยที่ไปเอาก่อนนี่
นี่ไปวัดเขาเลยครับ
ไปล้านผู้อย่างมันอยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้านในหมู่บ้าน
ที่
ไม่เปลี่ยนเบิดเลยในหมู่บ้าน
โอ้ไปเซิร์ฟนี่ที่ไปขอเขาก็ที่ไหนกัน ทั้งพาอยู่นี่
เขาจะอยู่นั่นแหละหน้าบ้านเขามี
บอกเขาอยู่บอกเลยโอ้นี่เจ้าวาดวัดน้องตะไคร้นะให้มาขอโยม
จัดไปอยู่เมื่อนั้นไปประชุมก็จะไว้
อันนั้นชุดนี้แพงบ่ได้ชุดนี้
เขาปลูกหลายบ่
ของสังฆราชนี่นะ
อาจารย์คะตัวนี้17,000
พูดอ่ะ มีสั่งแล้วติ
ยังไม่ได้
โอ้
เพิ่งจะทำเสร็จเอามาโชว์
โห
คู่ซื้อไปก่อนเลยครับประเดิมครับ
เพราะว่า
โอ้ย
ลูก
ต้องไปเจริญพรก่อนแม่ ต้องไปเจริญพร
ก่อนมีลูก
รูปเดียว
อันนี้17,000
อันนี้ของเจ้าคุณ
ไพบุญลงอยู่ ผมเห็นอาจารย์ไพบุญผมลงผมเนี่ย
เขามีกระถางใหญ่กลางเล็ก
ก็ต้องรักษา
ต้องมีผ้าคลุมอย่างดี
จะไปอยู่
แคมปัสก็มี
วันที่ 5นี่
ถ้าซื้อวันนี้เขาแถมผ้าคลุมให้เลย
มีเพลนอยู่วัดกลาง
อ่า
เป็นอย่างงานอย่าง
ก็กลับไปทำ
พระเขาทำบุญวันเกิดอยู่วัดกลาง
เจ๊สำนึกก็แถมผ้าคลุมให้เลย
สิเพนอยู่
บ่แน่เนาะบ่มากอะไรอยู่
ตอนนั้นเขามาถวายโชฟา
เพนอยู่วัดกลาง
วัดประสิทธารามตรง
วัดกลางกับเพนดูตัว
วันเดียวตรงนั้น
เขามีคนเลี้ยง
หมามันตะกุย
วันที่ 5
โอ้ยผมกับอาจารย์ก็อยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ไกล
โอ้แต่เขาไปซ่อมให้
เปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนเบาะ
กันนี่ เนาะ
อ่า
เรียนกัน
เอา
อยู่คนละเขตชายแดนเนาะ
มาที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะใหม่
บอกไว้ว่าถ้าจะไปเอาแคนตัสอะไปตอนเช้าเลย
โอ้ยเอา
คุณครูเขา
ยังไม่มีเงินเอาเก้าอี้ก่อน
ไปวันงานไม่ได้ต้นเดียวต้องไป
ยังไม่ถูกครับไม่เป็นไรครับ เล่นได้เลยครับ เหมือนโทรศัพท์ตัวนึง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเราก็ได้